วันนี้มาตลาดเกษตรนะคะ จะมาซื้อของไปทำแกงส้ม พอดีต้นตะลิงปลิงข้างบ้านออกลูกค่ะ จะทำแกงส้มตะลิงปลิงปลามง มาซื้อปลาได้ปลามงขาวไป ไปทำแกงส้ม เอาหัวสองหัวล้างท้องสามชิ้น สองร้อยห้าสิบ ทำแกงส้ม
ครับ ใจวันหน้าได้มาซื้อเรา